ผมพามาดูคลิปนี้นะครับ ไอ้เหมนมันก็เปิดคลิปที่เรา ใช้แมคโฮ ดันเทพเจ้าอินดูของมันนะครับ มันก็เอาคลิปนี้ ให้ คนบ้านมันดูนะครับ คลิปนี้นะครับเขาบอกว่าทหารช่างทัพภาค2เข้ารื้อทำลายรูปปั้นเทพเจ้าตามความเชื่อแบบอินดูที่เขมรสร้างไว้ บริเวณคาสิโนในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อทำลายสัญลักษณ์การครอบครองพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชา เพื่อไม่ให้ใช้อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนนี้ในอนาคต เป็นไงครับเหมน มึงเห็นแล้วมันเป็นไงอ่ะ พวกคุณนะลุกล้ำแผ่นดินไทยนะครับ ล้ำจนเคยชิน จนคิดว่าแผ่นดินนี้เป็นของตัวเอง พอเราเอาคืน กลับร้องไห้แล้วบอกว่าเราเนี่ยไปลุกลานพวกคุณ เราอยากได้แผ่นดินของพวกคุณ มันไม่ใช่นะครับ พวกคุณมารุกรานเราก่อน ทีนี้เราเอาคืนก็ทำเป็นร้องไห้แบบนี้แหละนะครับเนี่ย ลุกล้ำเข้ามาเนิ่นนาน จนเคยตัวจนเป็นนิสัย จนคิดว่าเป็นของตัวเอง พอเขาเอาคืนเนี่ยก็ร้องไห้รับไม่ได้ ไปเป่าประกาศบอกชาวโลกว่าประเทศไทยใหญ่กว่ารังแกประเทศเล็ก เป็นไงล่ะเหมนนิสัยพวกมึงอ่ะขี้ฟ้อง สู้ไม่ได้ก็ขี้ฟ้อง ฟ้องไปทั่วโลกนะ ตอนนี้เป็นไงอ่ะทั่วโลกเขาเห็นแล้ว เขาเอื้อมนะครับ บอกตรงว่าทั่วโลกเอื้อมนะเหมน อยู่นิ่งๆอ่ะดีแล้วนะเหมน ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรหรอก ดิ้นรนไปเขาก็เอื้อมมึงอ่ะ